เช้าวันจันทร์ที่ 19เด็กมันตื่นเต้นจะได้ไป Universal Studio นี่จะ9โมงแล้วพอดีมันเปิด9โมงไปเร็วก็ไม่มีประโยชน์ อ้าว ก็ไปตอนนี้กำลังดี คือเราจะขึ้นรถจากสายใต้ดินขึ้นมาตรง JR ตรงนี้ ทุกวันแล้วก็จะเจอร้านขายโซบะร้านนี้ซึ่งเป็นโซบะหยอดเหรียญ คือ อยากกินอะไรดูในตู้จำเบอร์ไว้ มาที่ตู้นี่หยอดตังค์แล้วก็กดเบอร์ที่เราจำไว้ จะมีคูปองออกมาก็เอาไปให้คนทำเขาก็ทำมาให้เรากิน แล้วก็ยืนกินนะครับไม่มีเก้าอี้นั่ง สะดวกสบายมากไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษคุยกันให้ไม่รู้เรื่องไม่ต้องมีเงินทอนเงินทิป นี่คือรถไฟฟ้าไป Universal City
เฮ้ยวันนี้วันธรรมดาไม่ใช่เหรอ
เห็นไหมคนเยอะแยะมากมายเช้าเข้าไป Universal ทางเดินเนี่ยทางเดินไป Universal Studio อ่ะคนญี่ปุ่นเขาหลบกาวเลย ก็มาถึงแล้วนี่ Universal Studio Osaka นี่วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะได้เที่ยวในโอซาก้า อ๋อไอ้นี่ตื่นเต้นมาก ใช่ไหมไอ้แบนน้อย แล้วก็เดินอยู่ใน ก็เหมือนที่เดินแหละข้างหน้านี่ขายของร้านขายของที่ระลึกเดี๋ยวมาดูตอนขากลับเนี่ย เรามาอันนี้อันแรกเลยสไปเดอร์แมนเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะได้เล่นสไปเดอร์แมนละ เอาออกจากสไปเดอร์แมนละ ไม่ได้ใช้ตั๋ว express ด้วยแม่เพราะเช้าๆคนมันไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวว่าจะมาซ้ำ เล่นต่อไปของเรานี่เราก็เดินมาถึงนี่ละ ตรงนี้อะไรเอ่ยดูไกลๆแวบๆนี่ไงเรานั่งมาเป็น10 ปีแล้วนะไอ้รถคันนี้เนี่ยเห็นหรือเปล่า นี่ รถคันนี้นี่แหละ เอ็กเพรสมาก็ตัดไปเยอะแยะเลย ตัดบานเบิดเลยสนุปปี้เดี๋ยวมา ไปต่อเดินเราออกจากไอ้ Back to the Future มาละ ก็เดินออกจาก Backdraft มาละมาอยู่นี่ Jurassic Park ไลเดี๋ยวไปนั่ง Jurassic Park กัน Jurassic Park แล้วแม่ก็เปียกกันมาหลอกมาแหลก นะกินข้าวเที่ยงเสร็จละ8:30ก็มีโชว์ปีเตอร์แพน กลางน้ำเนี่ย ค่อยๆเดินโอ้แดดร้อนนะเนี่ย โชว์ปีเตอร์แพนตะกี้ดูไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่น มันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรเราก็เต้นรำกันเยอะๆเราก็ไม่ดูละ เดี๋ยวมารอขึ้นในนี่ดีกว่า ขึ้นรถไฟคันนี้ รถไฟเหาะ โอเคเดี๋ยวไปกันเราเพิ่งดูเชล็ก โอรีมา ออกมาก็เจอนี่เลย นี่แรงดี ไปนั่ง Terminator มาละ
ไปเดอร์แมน2ฉันรอข้างนอกนะ
นี่ มันต้องมีคนนั่ง3รอบด้วยเธอรอนานเลยแหละ เล่นสไปเดอร์แมนไป2รอบฮ่าฮ่าส่วนแบม3รอบไอ้นี่มันเอาบัตรแม่ไปเล่นเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
ฮ่าฮ่า
ก็โอเคใช้ได้สนุกสนานเหมือนเดิมรู้สึกไอ้รอบ2สนุกกว่ารอบแรกอีก
ฮ่าฮ่า
เพราะนั่งแถวหน้าใช่ป่ะ
ฮ่าฮ่าตอนขารอบที่สามก็นั่งแถวหน้า
ละสนุกไหมแบมเพิ่งเล่นมาดูเข้าไปเล่นอีกรอบนึงรู้สึกเป็นไงบ้างคุณนัชชา
สนุก
โอเคนี่ก็เพิ่งจะ5 โมงเย็นเองนะอากาศก็
น้องดูสามรอบจะเข้าใจเนื้อเรื่อง
รู้สึกมันมืดเร็ว
รอบแรกยังเข้าใจนิดๆรอบที่สองเข้าใจแค่ว่าหน่อย
มาสวนสนุกต้องรอสักชั่วโมงเป็นชั่วโมงอ่ะกำลังดี ไป สองคนนี้บอกจะไปเล่น ET
ก่อน
ตรงป้ายบอกว่ารอ45 นาที
ถ้าเธอบอก ถ้าเธอ 45 นาทีฉันขอไปฉี่ก่อน
แล้วเราก็เข้าแถวรอนก่อน
6 โมงเย็นก็มืดเต๋อละ ตะกี้เราไปนั่ง ET มาโอ้โหได้ความรู้เต็มสมองเลย เยืนรออยู่ครึ่งชั่วโมงไปฟังมันบรรยาย ประวัติ ET โอ้โหยายพูดเลย บรรยายภาษาญี่ปุ่นด้วย มางวดนี้นี่ได้ภาษากลับกันเยอะเลย นี่ก็ Universal ยามค่ำคืนนี่ เขาใกล้ไอ้ฮาโลวีนไงเลยมีไอ้ฟักทองไง เยอะแยะเต็มไปหมด คนก็ประมาณนี้นะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปกำลังพอดีเที่ยว อยู่ไปอยู่มาเราอยู่จนนี่แหละ ขบวนพาเหรดมาเลยนะ Electric Light ที่ดิสนีย์ มาดูเอลโมไม่รู้เป็นอะไรที่นี่เอลโมมันดังเลย บ้านเรานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
マジカルスターライトが皆さんの夢を叶えてくれますように。
เราก็เดินออกมาข้างหน้า Universal ก็เป็น Universal Walk แค่ ก็นี่ JR อยู่ข้างหน้าเห็นไหมสถานีรถไฟ เราจะไปย่านนัมบะ ไปหาข้าวกิน แบมไปแล้ว เราก็มา AR นัมบะเดินข้ามมาโดตนบุรินี่ย่านนี้เขาบอกย่านอาหารการกินยามค่ำคืนโอ้โหแต่นี่เกือบ3 ทุ่มแล้วอ่ะ เรานี่เที่ยวใช้ได้เลย โอเคเดินต่อไป โอ้เดินมา พอผ่าน มาเรื่อยๆก็เจอถนนย่านคนเดินละเห็นไหมเปิดไฟสว่างโอ้โห เห็นคนคึกคักงี้แล้วค่อยมีกำลังใจในการเดินหน่อย ใช่ไหมเจ้าแบน นี่สองคนนี้บอกหิวไส้กิว หน้ามืด เอาควายเอาขวาวออกนี่กินได้ทั้งตัว นี่มาแล้วละ <laughs> ตุ๊กตาเรียกแขก โอ้โห เราก็เข้ามากินปูกัน เราเดินมาถึงป้ายกุริโกะไว้จะหาฐานรถไฟกลับ โอเค
พอบุญมองเห็นได้แท้เลย
ก็มาโอซาก้าเข้ามาแถวไอชินบาชิแถวนัมบานี่ต้องมาถ่ายรูปกับป้ายตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปนอนแล้วเพราะไม่ไหวละดึกมาก4 ทุ่มกว่าละ